ตรงนี้ครับ มีทางเลี้ยวขวาครับ ไม่เปิดครับ ไม่
อยู่แบบๆนะครับแต่เข้าไม่ได้ต้องอ้อม นี่ทางเก่า
กลางบางซื่ออยู่ตรงนี้นะคุณดู
ครับนี่ทางใหม่ข้างบนครับ ที่นี่สถานีบางซื่อหรือกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ก่อสร้างระหว่างพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกถึงสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ รวมระยะประมาณแปดปีนะครับเข็มนาฬิกานะที่มีเลขเก้าตัวเดียวเท่านั้นนะครับ มีการใช้งบประมาณประมาณ สามหมื่นสี่พัน กว่าล้านบาทนะครับ มีลงข้างล่างนะครับเป็นที่จอดรถนะครับผม ด้านล่างครับ เป็นสถานีรถไฟ ที่ใหญ่ที่สุด ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็ว่าได้นะครับ ส่วนขบวนรถไฟที่จะไปสถานีหัวลำโพงนะครับก็จะเป็นขบวนรถ ธรรมดา หรือว่ารถชานเมืองนะครับแล้วก็ขบวนรถนำเที่ยวทุกสายเลยนะครับผม เป็นสถานีอารยสถาปัตย์ มีพื้นที่ใช้สอยนะฮะประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน กว่าตารางเมตรนะครับอันนี้คือไม่รวมด้านใต้ดินนะครับ อาคารสถานี ยาว ห้าร้อยเก้าสิบแปด เมตรนะครับประมาณนี้กว้าง สองร้อยสี่สิบสี่ เมตรนะครับ สูง สี่สิบสาม เมตรด้วยกัน เป็นขบวนรถไฟที่ นะครับ ใช้การเดินทางนะทางไกลของภาคเหนือภาคใต้แล้วก็ภาคอีสาน รวม ห้าสิบสอง ขบวน เริ่มใช้ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ที่จะเข้าไปในข้างในนะครับก็จะมีทางผ่านห้องน้ำ ทุกช่องนะครับผม ก็จะมีชั้นชั้นล่างนะครับเป็นที่จอดรถนะครับแล้วก็จะมี ชั้นหนึ่งนะครับมีการขายตั๋วต่างๆนะครับอาหารการกินนะครับ ชั้นที่สองก็จะเป็นการโดยสารนะครับระยะทางใกล้กับทางไกล นะครับส่วนชั้นที่สามก็จะเป็นรถไฟฟ้าความเร็วสูงนะครับผม ส่วนสายใต้นะครับขาออกชานชาลาที่เจ็ดถึงแปด นะครับขาเข้าชานชาลาที่สิบเอ็ดถึงสิบสองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชานของภาคใต้เขานะครับ นะครับต้องไปดูให้ดีนะครับไม่งั้นนั่งผิดที่แย่เลยครับ ของเราอีสานจะเป็นชานหนึ่งสองครับฝั่งนู้นนะครับ สายเหนือนะครับ แล้วก็ตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ จะอยู่ด้วยกันก็คือ นะขาขาออกนะครับจะอยู่ชานชาลาที่ หนึ่งถึงสอง นะครับ ส่วนขาเข้า ชานชาลาที่ ห้าถึงหก นะครับ ครับอยู่ด้วยกันสามล็อกถ้าเกิดเราเข้ามาด้านนี้นะครับ หนึ่งมีบริการชาร์จตรงชาร์จแบตด้วยนะครับ สายเหนือกับสายอีสานต้องอยู่ด้านหลังนะครับของ นะครับ สถานีกลางบางซื่อนะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ นี่ครับตาที่หนึ่งสองนี่ครับของภาคอีสานนะครับ เราต้องขึ้นทางนี้นะครับผม
ผู้โดยสารโปรดทราบผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางไปกับขบวนรถ